หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ดำเนินงานตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการจัดทำโครงการ หนึ่ง นปค หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน ซึ่งหน่วยได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง นปค โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหนึ่ง ได้นำองค์ความรู้ด้านการเกษตร ด้านสังคม และด้านการพัฒนา เข้าช่วยเหลือและสนับสนุน การสร้างความพร้อมของทรัพยากร บุคคล ชุมชน พื้นที่ ให้สามารถเกื้อกูลต่อการพัฒนาประเทศ โดยเริ่มจากการสร้างองค์ความรู้ภายในหน่วย ให้สามารถเป็นแหล่งรวบรวมความรู้ แหล่งเรียนรู้ และเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับราษฎรในพื้นที่ ทำให้ชุมชนมีความมั่นคง มีความอยู่ดีกินดี อย่างยั่งยืนภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่ง ฟาร์ม ซึ่งหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหนึ่ง ได้ดำเนินการจัดสร้างแหล่งเรียนรู้และกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรภายในหน่วย ได้แก่ โครงการฟาร์มตัวอย่างนตพ โคกหนองนาพาท่องเที่ยวเชิงเกษตร นปค หนึ่งหนึ่ง สนพหนึ่ง นตพ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตร พร้อมทั้งสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจเข้าเยี่ยมชม และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่ ให้กับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสและใกล้ชิดธรรมชาติ ซึ่งหน่วยได้ดำเนินการจัดสร้างห้องพักรับรอง และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามตามธรรมชาติ หนึ่ง โรงเรียน โดยหน่วยได้สนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ให้แก่โรงเรียนบ้านอู่ล่อง เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคณะครูนักเรียน ได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่ หนึ่ง การปรับปรุงทางลูกรังเป็นทางผิวจราจรลาดยางแคปซูล สอง ร่วมกิจกรรมหน้าเสาธง ห้า นาที สาม มอบรองเท้าในโครงการรองเท้าของหนู สี่ ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ห้า สร้างโรงเรือนและแนะนำการปลูกพืชผักสวนครัวให้กับคณะครูและนักเรียน หนึ่ง ชุมชน ซึ่งหน่วยได้สนับสนุนการจัดกิจกรรมต่างๆ ของชุมชนบ้านอู่ล่อง เพื่อสร้างเครือข่ายนักพัฒนา เครือข่ายภาคประชาชน ให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาต่อกองทัพไทย ได้แก่ หนึ่ง เข้าร่วมประชุมหมู่บ้าน เพื่อรับทราบปัญหาข้อขัดข้อง และความต้องการของชุมชน สอง ร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่จัดขึ้นภายในชุมชน สาม มอบสิ่งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ผู้ป่วยติดเตียง สี่ ให้ความช่วยเหลือด้านบรรเทาสาธารณภัยอย่างเร่งด่วน เพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับราษฎรในชุมชน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งหนึ่ง ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ